ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน ซึ่งตรงกับ แรมสิบค่ำเดือนสิบสองปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงรายวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราจะออกจากเคหสถานอาคารบ้านช่องถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเราแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคล ในวันนั้นจะประกอบกิจการอะไร เราก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกจากบ้านหรือว่าเคหสถานเราก็มาดูตามตำราของแบบโบราณท่านได้ชี้แนะแนวทางเพื่อให้ความสว่างไสวกับตัวของเราในแต่ละวันนั้นสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอน ตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดง สีแดงจะเป็นสีที่ดีสำหรับตัวท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะสวมเสื้อผ้าให้มีสีแดงติดไว้บ้างจะเป็นการดีจะมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับคนที่เรียกว่าเป็นผู้หญิงจะมีโชคมีลาภที่ดี สำหรับในเรื่องของการงานการงานในวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในเรื่องของการงานดูแล้ววันนี้อาจจะติดขัดหรือว่าจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไรนักอาจจะมีงานจุกจิกเข้ามาท่านอยู่เสมองานบางสิ่งบางอย่างนั่นก็จะเป็นงานเล็กงานใหญ่อาจจะเป็นงานที่เรียกว่าเร่งด่วนก็มีทำให้ท่านนั้นต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยในวันนี้ในเรื่องของการเงิน การเงินในวันนี้ก็ให้ท่านระวังอาจจะมีเงินที่เรียกว่าสะดุดอยู่บ้างบางทีท่านอยากได้โน่นได้นี่ก็ไม่ได้เพราะว่าเงินนั้นอาจจะมีไม่พอ ในวันนี้ในเรื่องของการลงทุนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านระวังไว้อาจจะมีการขาดทุนได้เฉพาะในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วในวันนี้จะมีความรักที่หวานชื่นส่วนคนที่ยังเป็นโสด ก็จะมีแววที่จะมีคนเข้ามาสนใจ ในช่วงนี้จะมีความผูกพันกันดีและจะมีความ เรียกว่าเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนี่ก็คือสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ท่านจะสวมเสื้อผ้าให้มีสีชมพูติดไปบ้างจะมีโชคมีลาภ ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านคิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ให้ท่านลองเสี่ยงกับคนที่เรียกว่าพิการอันนี้จะมีโชคมีลาภท่านจะได้โชคได้ลาภจากคนพิการที่มอบให้ท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านจะมีงานที่ดีจะทำงานอะไรก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้งานที่ดีมีดีกว่างานเก่าๆอีกในด้านของการเงินวันนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายจะมีผลสำเร็จที่ดีการค้าขายก็จะมีกำไรกำไรอย่างมากมายเรามาพูดถึงในเรื่องของความรักกันบ้างในช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ก็จะมีความ สัมพันธ์ที่ดีจะมีการที่เรียกว่าเข้าใจกันดีมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันในท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองดูให้ท่าน ลองเสี่ยงกับคนที่เรียกว่ามีอายุมากกว่าเรา เขาจะเป็นผู้มอบให้ตัวเรานั้นมีโชคมีลาภได้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้จะมีการเหน็ดเหนื่อยหน่อยอาจจะต้องออกไปนอกสถานที่หรือว่าออกต่างจังหวัด ท่านอาจจะต้องเดินทางเกี่ยวกับในเรื่องของการงานไปติดต่องานโน้นงานนี้บ้าง ในวันนี้จะมีการเหน็ดเหนื่อยอยู่พอสมควรในเรื่องของการเงิน การเงินการทอง ในช่วงนี้ก็ถือว่าเงินจะเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง ท่านจะมีเงินหมุนเวียนการลงทุนอะไร ก็จะมีกำไรกำไรที่งดงาม ในด้านของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะหวานชื่นและดูดี มีที่เรียกว่าความสุขอยู่ แต่สำหรับคนที่ยังเป็นโสดช่วงนี้ ท่านจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง ต่อไปคุณอาจจะได้ร่วมอยู่ด้วยกัน และอาจจะได้มีความที่เรียกว่าอยู่กินร่วมกัน จะมีความสุขต่อไป นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวัน ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันในท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันสำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีมีติดเสื้อผ้าไปบ้างจะมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านสังเกตดูว่าถ้าหากว่าท่านเสี่ยงโชคกับคนพิการท่านจะมีโชคมีลาภจะได้ลาภก้อนโตอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการงานในท่านระวังจะมีการขัดแย้งในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคนอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นหรือว่ามีการแย่งผลประโยชน์กันได้ในวันนี้อาจจะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการพูดการจาอาจจะพูดไม่เข้าหูกันหรืออาจจะมีเรื่องมีราวรบกันก็ได้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายมากขึ้นบางท่านนั้นอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับรวมถึงในเรื่องของการเงินวันนี้ให้ท่านระวังไว้ให้ดีในเรื่องของความรักความใคร่คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีการหวาดละแวงกันบ้างในช่วงนี้สำหรับคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ท่านอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่เงียบๆบางท่านนั้นยังไม่คิดจะสละโสดเพราะฉะนั้นท่านอาจจะคิดว่าอยู่เป็นโสดดีกว่าในช่วงนี้นั่นก็คือสำหรับท่านที่ เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้างในช่วงของวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ และสีที่เป็นมงคล สีที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้ก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีหากว่าท่านออกจากบ้านมีสีเขียวติดเสื้อผ้าอยู่บ้างจะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านเสี่ยงโชคกับคนที่เรียกว่ามีอายุน้อยกว่าเราเขาผู้นั้นจะให้โชคให้ลาภเราได้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ก็ถือว่าท่านทำงานอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งจะมีงานใหม่ๆและมีงานเก่าๆเข้ามางานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านทำแล้วก็จะมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรือง จะทำอะไรก็จะดีในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการงานเรามาดูในเรื่องของการเงินในวันนี้คุณจะมีรายได้เข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านเคยลงทุนอะไรไว้วันนี้จะออกดอกออกผลที่ดีงาม ในเรื่องของความรักในวันนี้ท่านที่มีคู่อยู่แล้วความรักของท่านจะอบอุ่นจะมีสมาชิกเกิดขึ้นอีกสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดท่านจะมีคนที่เรียกว่า มีคนเข้ามาจับจองตัวของท่านในช่วงของวันนี้แสดงว่าตัวของท่านนั้นจะมีคนเข้ามาหมายปองในเรื่องของการที่เรียกว่าจับจองเป็นคู่ครองในวันต่อไป นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัส ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้ถ้าหากว่าท่าน จะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านเสี่ยงกับผู้ชายในวันนี้เขาจะให้โชคให้ลาภท่านอย่างเต็มที่ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านระวังไว้จะมีงานยุ่งสักหน่อยบางท่านนั้นจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านมากมายในช่วงของวันนี้แต่ท่านก็ทำได้ถึงจะเป็นงานใหม่ก็จริงท่านมีพรสวรรค์และมีประสบการณ์ จะทำงานได้ผ่านได้ดีในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของโชคลาภก็จะมีบ้างในช่วงของวันนี้ในด้านของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วจะมีความสุขมากขึ้น อาจจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นก็ได้ในช่วงนี้และท่านที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ท่านจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงก็ได้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านคิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่าน เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับผู้หญิงที่มีอายุมากจะให้โชคให้ลาภกับตัวของท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะมีงานทำทำแล้วจะมีชื่อเสียงจะมีคนที่เรียกว่ายกยกย่อง ชมเชยท่านอีกมากมายในช่วงนี้ก็ถือว่างานของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นเป็นที่ประทับใจของคนทั่วไปในเรื่องของการเงินวันนี้ท่านจะได้เงินมาจากน้ำพักน้ำแรงและการลงทุนท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่นั้นในช่วงนี้แต่หากว่าท่านมีคู่ก็จะมีความสุขมากขึ้นสำหรับคนที่ยังเป็นโสดช่วงนี้จะมีโอกาสได้สละโสดก็เป็นไปได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านให้ใส่เสื้อผ้ามีสีเขียวติดไปบ้าง จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านเสี่ยงกับคนที่เรียกว่าเป็นคนพิการอันนี้จะถือว่าจะได้โชคได้ลาภอย่างเต็มที่จะมีคนคอยหยิบยื่นให้ท่านบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองก็เป็นไปได้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านจะมีโอกาสทำงานที่ท่านชอบบางครั้งนั้นต้องออกไปนอกสถานที่ก็มีบางครั้งนั้นอาจจะไปเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินบางครั้งนั้นท่านเองจะต้องรับผิดชอบในตัวของท่านเองจึงทำให้ท่านต้องเหนื่อยหน่อยในวันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงของวันนี้ท่านระวังเพราะอาจจะมีการที่เรียกว่าเข้าใจผิดกันได้ ในเรื่องของการทำมาหากินหรือในเรื่องของการงานนี่ก็เป็นคำที่เรียกว่ามาบอกเล่ากับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันของเราจนครบเจ็ดวันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี